Bitcoin Pizza Day วันนี้นะครับ มีงาน Bitcoin Pizza Day นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด จัดวันนี้นะครับ ก็เป็นงานเฉลิมฉลองบอกว่าเนี่ย เมื่อก่อนนี้พิซซ่าเนี่ยครับผัดถาดนึงเนี่ยต้องใช้ บิตคอยน์เนี่ยเป็นจำนวนมากเป็นหมื่นเหรียญนะมองนั้นเนี่ยครับไปซื้อแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับบิตคอยน์เหรียญหนึ่ง นะสามล้านห้าสี่ล้านบาทเนี่ยครับโอ้โหซื้ออะไรได้เยอะแยะเห็นไหมบิตคอยน์มันดีนะครับหลายๆคนบอกบิตคอยน์มันดีนะครับดังนั้นเราเ, เล่นบิตคอยน์น่าจะ work ทำนองนั้นเนี่ยครับมันจริงหรือเปล่านะครับก็เลยขออนุญาตมาคุยกันสักเล็กน้อยเนี่ยครับว่าไอ้เรื่องบิตคอยน์นี่มันเป็นสิ่งที่ น่าทำน่าเล่นจริงหรือเปล่านะครับ หลายๆคนชอบเนี่ยครับนะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอนาคตที่ดีนะครับแต่บางคนก็คงจะชอบเนี่ยครับนะแต่พูดแบบนี้นี่หลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับที่ไปขัดแข้งขัดขาขัดคอเขาเนี่ยแต่ผมเชื่อว่ามันไม่มีอนาคตอันดีงามนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราเห็นว่าโอ้โหบิตคอยน์ขึ้นราคานะครับนะเอ่อเช่นเมื่อปีที่แล้วอาจจะไม่กี่หมื่นเนี่ยปีนี้ ขึ้นมาเป็นเงินถึงเท่าไหร่อ่ะ ไม่กี่หมื่นเหรียญเนี่ยครับตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันขึ้นมาได้เยอะจริงๆเลยนะครับมันน่าจะ work หรือเปล่านะครับ อันแรกเนี่ยที่ผมอยากจะบอกเนี่ยครับก็คือว่า บิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นราคานั้นเนี่ยครับ นะมันก็เกิดจากการด้วยเหตุผลที่มันแบบไม่ค่อยมีเหตุผลอ่ะนะเช่นอ้างนู่นอ้างนี่อย่างเช่นตอนเนี้ยบิตคอยน์ขึ้นบอกว่าโอ้โหนักลงทุนสถาบันเนี่ยไปซื้อบิตคอยน์ อี ที เอฟ กันเยอะมากขึ้น นะการเจรจากับจีนดูท่าทางจะผ่อนคลายนะน่าจะ work นะนี่น่าจะ ซีเรียสเหมือนเดิมซึ่งถ้าซีเรียสมากเนี่ยราคาบิตคอยน์อาจจะตกก็ได้นะครับ หรืออื่นๆก็ว่ากันไปเรื่อยนะครับซึ่งเหตุผลประเภทนี้เนี่ยนะครับเป็นเหตุผลที่ก็พูดไปเรื่อย นะจริงบ้างเท็จบ้างนะครับแล้วก็ใช้สามารถที่จะมาอ้างได้ นะก่อนหน้านี้ก็มีเหตุผลคล้ายๆอย่างนี้แต่อาจจะอ้างไม่ขึ้นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่า มันขึ้นมาโดยที่ มีเหตุมีผลจริงๆเนี่ยคงไม่ใช่หรอก นะผมอยากบอกว่าแม้แต่กูรูกูรูไทยทั้งหลายที่กำลัง เฉลิมฉลองหน้าสลอนกันอยู่เนี่ยครับใน Bitcoin Pizza Day เนี่ยนะครับ ถามจริงว่าสามารถที่จะคาดการณ์ได้ไหมว่าอนาคตเนี่ยมันจะขึ้นจะลงไม่รู้หรอกนะก็ลมเพลลมพัดตามเข้าไปเรื่อย นะมี กูรูอยู่คนหนึ่งเนี่ยครับนะเขาก็ซื้อบิตคอยน์ไว้ตอน หนึ่งแสนหกพัน เหรียญสหรัฐนะเมื่อปลายปีที่แล้ว ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะตอนนี้เพิ่งขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่ง ใช่ไหม เนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพอซื้อปุ๊บก็ตกไปเลยอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่าขึ้นมาหนึ่งแสนหนึ่งจะซื้อปุ๊บอาจจะหล่นลงไปเหลือ หกเจ็ดหมื่นอีกก็ยังได้เหมือนกัน ซึ่งไม่มีใครคาดการได้ นะพอเกิดเหตุการณ์แล้วก็บอกบอกอ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะอย่างนั้นเป็นเพราะอย่างนี้นะครับแต่จริงๆไม่จริงหรอกนะ ดังนั้นไม่มีใครที่จะสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าบิตคอยน์มันจะมีราคาขึ้นเท่าไหร่ยังไงอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้อะมีแต่พูดไปเรื่อย อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยในเรื่องของบิตคอยน์เนี่ยครับก็คือว่า บิตคอยน์เนี่ยราคาขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารวยขึ้นไหม แน่นอนนะคนที่ไม่ซื้อคงไม่รวยหรอกนะครับคนที่ซื้อรวยไหม นะครับ จากสถิติเนี่ยครับที่มีอ้างอิงไว้เนี่ยครับบอกว่าคนที่เล่นบิตคอยน์เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึกตัวเองได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าตัวเอง เสมอตัว แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าตัวเองเจ๊ง ไม่ work มันก็เหมือนการเล่นพนันเนี่ยนะครับนะคนส่วนน้อยนะครับที่จะได้กำไร ดังนั้นประกอบอาชีพอย่างนี้นี่ไม่น่าจะเป็น มีอนาคตที่ดีงามได้เลย นะเราเลิกไปซะดีกว่านะครับขืนไปเล่นในเพศนี้นี่ไม่น่าจะ work นะ ดังนั้นเราไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้ลมเพลมพัดพอขึ้นหน่อยก็ว่าเพื่อเหตุผลนั้นเหตุผลนี้ค่อยว่าตามกันไปนะครับแล้วก็ การขึ้นลงอะไรต่างๆเนี่ยครับไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ไปทำ เอ ไอ ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ไม่มีทางไม่มีทางที่จะรู้ได้เพราะว่า เอ ไอ ไหนก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทราบนะก็คือว่า บิตคอยน์เนี่ย ผู้ถือเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือบิตคอยน์อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถือบิตคอยน์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไอ้พวกนี้นี่มันจะแกล้งขึ้นแกล้งลงแกล้งทำให้ราคาขึ้นลงมาทำได้เพราะว่ามันถือไว้เยอะ นะอย่างนายซาโตชิคนเดียวนี่ก็ถือไว้ประมาณหนึ่งล้านเศษๆจากยี่สิบเอ็ดล้าน ดังนั้นพวกนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่คุมตลาดได้ ไอ้เราก็ลมเพลลมพัดไปเรื่อยนะครับ คนที่ บอกว่าเนี่ยเห็นไหมราคาบิตคอยน์ขึ้นตั้งแต่ ถูกๆเช่นสิบเหรียญร้อยเหรียญพันเหรียญหมื่นเหรียญแสนเหรียญนะครับ มันขึ้นได้ขนาดนี้เนี่ยถามว่าแล้วคนเล่นได้กำไรไหมอย่างที่บอกเนี่ยน้อยนักที่จะได้กำไรส่วนมากไม่ได้กำไรอะไร นะครับ เพราะว่ามีใครคาดการณ์อนาคตได้ พฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่มักจะเกิดขึ้นก็คือบอกว่าเนี่ยพอเราเห็นราคาขึ้นนะ นะเราก็รีบขายทำกำไร พอราคาลงเราก็รีบซื้ออะไรทำนองนั้นเนี่ยครับมันก็เลยซื้อกันไปไปมาอะไรต่างๆเนี่ยครับคล้ายๆหุ้นเนี่ยซึ่งมันก็ ไม่ได้มีอะไรที่ได้กำไรกำไรเป็นแน่นอนบางทีก็อาจจะขาดทุนเป็นล้านบางทีก็อาจจะกำไรเป็นล้าน นะฮะไอ้การที่เล่นทำธุรกิจประเภทอย่างนี้นี่ไม่น่าจะเป็นธุรกิจนะครับนะไม่น่าจะเป็นสิ่งที่สมควรจะทำ เพราะทำพันใบแล้วเนี่ยมัน ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยที่ชัดเจนนะครับ นะดังนั้นไปเล่นบิตคอยน์อย่างนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่น่าจะมีอนาคต สิ่งที่เราควรทำคืออะไรนะอะไรไปเปิดร้านกาแฟก็ได้ ไปเปิดร้านซาลาเปาวราพรก็ได้ ให้เปิดนู่นเปิดกิจการอะไรต่างๆเนี่ยครับนะถ้าเราทำได้ดีๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็สร้างแบรนด์ นะต่อไปถ้าเกษียณอายุแล้วนะครับไม่ทำกิจการเราต่อ นะเราก็อยากจะขายแบรนด์ไปเลย คือขายได้ทั้งแบรนด์ ขายได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอาคารขายได้ทั้งสังหาริมทรัพย์โต๊ะตู้เตียงนะเครื่องผลิตโรงงานอะไรทั้งหลาย นะ และยังสามารถที่จะขายแบรนด์ได้ด้วย แต่ถ้าเรานั่งเล่นบิตคอยน์เนี่ยครับมันไม่ได้มีแบรนด์อะไรเกิดขึ้น นอกจากว่าอ๋อเราบอกว่าเป็นเซียนบิตคอยน์เป็นกูรูบิตคอยน์ซึ่งส่วนมากมันก็จะเจ๊งนะครับไม่ได้สำเร็จประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นนะครับ แต่รู้สึกว่าการเล่นบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าทันสมัย มีการอ้างเนี่ยครับบอกว่าโอ้เราเล่นบิตคอยน์เนี่ยนะครับมันดี <laughs> ดีตรงที่ว่าเนี่ยเราเก็บเงินไว้นะเราเก็บไปเรื่อยซื้อไปเรื่อยขึ้นแล้วก็ซื้อไปเรื่อยนะครับเราจะได้กำไรกำไรเยอะๆไม่ขาย อาจจะมีอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นพวกที่ชอบแบบเนี้ยก็เลยซื้อซื้อไปเรื่อยไม่ขายแต่คนส่วนน้อยไม่ใช่พฤติกรรมก็คือว่าพอขึ้นราคาหน่อยก็รีบเทขาย จะได้ฟันกำไรนิดหน่อยนะครับพอราคาลงก็ตกใจครับรีบขายเอาก็สวัสดี พอราคาลงอาจจะ รีบขายไปตกใจกลัวมันจะแย่กว่านี้แต่พอขึ้นรีบไปซื้ออะไรมองนั้นเนี่ยครับดังนั้นมันก็เลยแบบหมุนเวียนกันไปเรื่อยนะไม่มี จุดที่แบบว่าจะเรียกกำไรมายาวๆอะไรเงี้ยนะครับไอ้พวกที่ได้กำไรยาวๆเนี่ยคือในซาโตชิ ในซาโตชิเนี่ยตอนขุดแรกๆเนี่ยครับใช้เครื่อง พี ซี เนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ทำทำไปเนี่ยครับก็อาจจะเรียกว่า ไม่ได้กำไรกำไรอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยครับนะก็เลยฝากบอกเอาไว้นะครับว่ามันเป็นอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับ <coughs> บิตคอยน์เนี่ยก็ครับ ดูซิยังไงเอ่ย โอเคนะครับ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับพอดี <coughs> ต่อนะครับนะ <coughs> สิ่งหนึ่งที่ยายบอกคือว่า เขาบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยนะครับนะ มันเป็นเครื่องมือของพวกโจร เครื่องมือของพวกที่เป็นเรียกว่าอาชญากรเนี่ยครับเพราะว่ามันไม่เปิดเผยตัวตน นะไม่เปิดเผยตัวตนมันก็ ว่าไปเรื่อยนะครับนะเรือซื้อขายแปลงอะไรต่างๆเนี่ยก็ผ่านบิตคอยน์เพราะไม่ต้องระบุตัวตนเนี่ยนะครับดังนั้นมันก็เลยโจรชอบ นะเพราะสามารถที่จะโอนถ่ายเงินอะไรต่างๆได้ไม่ยากนะครับนะนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วก็เกิดขึ้น นะเราไม่ต้องระบุตัวตนแหล่งนั้นเนี่ยนะครับซึ่ง อาจจะเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อโจรโดยเฉพาะก็ได้นะแต่ขณะเดียวกันเราก็บอกเรา สะสมเงินทองเก็งกำไรไอ้คนที่สะสมจริงๆเนี่ยเป็นคนน้อยมากคือคนที่มันขุดมาตั้งแต่แรกเนี่ยแหละอย่างที่บอกเนี่ยนายซาโตชิคนสร้างบิตคอยน์ซึ่งเป็นใครยังไม่รู้เลยเป็นมนุษย์ลึกลับหรือเป็นกลุ่มองค์กรอ้างยี่ลึกลับเนี่ยครับนะมันก็ ขุดกันขึ้นมาใช้ เรียกว่าใช้เครื่อง พี ซี เครื่องเดียวขุดแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยขุดไม่คุ้ม นะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีพวกกูรูไทยแล้วเนี่ยแหละครับคุยนะคุยโตโอ้อวดบอกว่าเนี่ย ขุดบิตคอยน์ได้มีการพูกันขุดนะใช้ ไฟธรรมดาไม่พอขุดนะครับก็ใช้แต่พวก ไฟโซลาร์เซลล์ขุดซึ่งมันเป็นเรื่องโกหกมดเท็จอ่ะไม่จริง ไม่พอ ดังนั้นเนี่ยคนที่ขุดบิตคอยน์ได้จริงๆเนี่ยก็คือไอ้พวกที่แบบว่ามัน ขโมยไฟหลวงใช่ไหมนี่มันก็เริ่มต้นที่การเป็นอาชญากรแล้ว นะมันขโมยไฟหลวงนะครับมันต้องเริ่มต้นการเป็นอาชญากรหรือไม่ต่างประเทศมันก็อาจจะขโมยไฟที่ในเวเนซุเอลามั่งนะครับหรือว่าบอกว่าเนี่ยไปใช้ไฟจากไฟความร้อนใต้พิภพนะความร้อนใต้พิภพที่แบบว่าไอ้พวก มีภูเขาไฟอะไรเงี้ยนะครับนะเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็เลยขออนุญาตบอกไว้หน่อยเนี่ยครับว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นได้ทั่วๆไปนะครับก็เลยขออนุญาตคุยถึงเรื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะแล้วว่างๆเราก็มาคุยกันต่อนะฮะ ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์และพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ